เจ้าพระยาสายนี้มีตำนาน พระวิหารปฐมสมเด็จพระสังฆราชสี ทราบไหมครับว่าพระสงฆ์ท่านใดเป็นสมเด็จพระสังฆราชสองแผ่นดิน คือแผ่นดินกรุงธนบุรีและแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ พระสงฆ์ท่านใดเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คำตอบคือสมเด็จพระสังฆราชสีสะกดด้วยสอเสือสระอีนะครับ ที่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของวัดระฆังโฆสิตาราม ตรงข้ามกับพระวิหารสามสมเด็จ เป็นที่ตั้งของพระวิหารปฐมสมเด็จพระสังฆราชสี ในพระวิหารมีพระพุทธรูปพระศรีอานประดิษฐานอยู่ พระศรีอานนี้มีความสำคัญอย่างไร เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2337 สมเด็จพระสังฆราชสีสิ้นพระชนม์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเพลิง แล้วโปรดให้อัญเชิญพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชสีมาบรรจุไว้ในพระพุทธรูปพระศรีอานนี้